สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่คาเฟ่เครื่องบิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ เหมือนโจรไหม
เหมือน
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่
คนแบงค์
Niagara
อือฮึ
N Garden เป็นคาเฟ่เครื่องบินสุดชิคของจังหวัดนครปฐมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ว่า จะมีอะไรให้เราว้าวกันบ้างเนาะแต่ที่แน่ๆว้าวกับเครื่องบินเนี่ย ดูดูดูเครื่องบินดูเครื่องบิน
ใช่
อ่ะซึ่งที่นี่นะคะก็จะแบ่ง เป็นหลายๆโซนเนาะก็จะมีโซนน้ำตก ร้านอาหาร และด้านบนที่เป็นเครื่องบินนะคะก็จะเป็นคาเฟ่ ร้านกาแฟเนาะ
ลมมาลมมา
โว้วโว้วโว้ว
ไปเดินเดินเดิน
ขณะนี้เวลา
สิบโมงครึ่ง
ยังไม่ที่สิบโมงครึ่ง ร้านเปิดประมาณสิบโมงเนาะด้านเนี้ยจะเป็นโซนน้ำตกซึ่งเขาจำลอง เอ่อตึกผาตรงเนี้ยนะให้เหมือนเป็นประมาณว่าเป็นน้ำตกไนแองการา แต่น้ำตกยังไม่เปิด
มาเช้าเกิน
มาเช้าเกินหรือเปล่า เนื่องจากว่าเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะก็
มีเรือนี่นี่
กลัวคนเยอะอ่ะก็เลยมาเช้า
มีเรือรถอยู่ข้างหลังด้วย
มีเรือด้วย
เห็นไหม
อ่า ตึกสีส้มนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ร้านกาแฟด้วยแล้วก็ร้านอาหารด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะว่า มีอะไรกินบ้างหิว <laughs> ยังไม่กินข้าวเช้าเลยปะ ไปกันจ้ะ
เข้าไป เข้าไปกันครับ
คือโดมเนี้ย ถ้ามาประมาณหกคนขึ้นไปหรือเปล่า ก็อาจจะจองได้ แต่เรามากันแค่สามวันนี้เจนาไม่ได้มานะคะเจนาติดภารกิจ เรียนออนไลน์
อะไร
ก็เลยมาลุยกันแค่สามคน
นี่เป็นน้ำตกเนาะ มีเรือด้วยเรือเรือ แล้วก็มีฝูงเป็ดอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
ตอนนี้เราเจอสิ่งลี้ลับในที่แห่งนี้ ผมเจอเป็ดครับ
เป็ดเป็นสิ่งที่รับเหรอ โถ ไป
เอาตามไปช่วยเป็ดสิ่งลี้ลับอยู่ไหน
นี่คือเป็ด
อ๋อฝั่งนู้น
เป็ดกับกาบเนี่ยนะสิ่งลี้ลับ ไป
แต่ชาไม่เห็นไม่เห็นก่อน
คือที่เรามาเนี่ยเขา ยังยังสร้างไม่คอมพลีทนะเหมือนเหมือนกับว่าทยอยสร้างเรื่อยๆเรื่อยๆ
สร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อย
น่าจะแบบพออีกสักสามสี่เดือนมาก็น่าจะอลังกว่านี้นะคะเนี่ย
ๆอือฮะ
ตรงนี้มีเรือนไทยด้วยนะ
อือฮะ
กำลังขึ้นหลังคาเลย
ค่อยๆสร้าง
เออเดี๋ยวเราไปดูโซนเครื่องบินตรงนี้กันดีกว่า
นี่ก็สวยนะ
ตรงนี้ก็สวย
โหเอาหมอนมา
ที่ใช้ไม้ไม้
หมอน
ไม้หมอน
นู่นหมอนหมอนรถไฟ
หมอนรถไฟโอ้ลิ้นพัน
มันเป็นสีแดง แดดแรงมากเลยนะแนะนำให้เอาแว่นกันแดดมาด้วยนะครับถ้ามาตอนเที่ยงเที่ยงบ่าย
มาตอนเย็นเขาก็จะสวยอีกแบบนะ
ๆใช่
นี่ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ อ้าวอย่า
มันโคมไฟ
แล้วมันโคมไฟ นั่งถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปโซนเครื่องบินก่อนนะคะไป ทางขึ้นคาเฟ่เครื่องบินค่ะ
โอ้ย
หล่อลื่น
หล่อลื่นนะเมื่อกี้
ใช่เลยเหรอ
ใช่ ถึงแล้ว
ขึ้นมาหน่อยเดียว คือการเขาเลือกข้างหน้าแต่ว่าจริงๆข้างล่างมีโซนให้นั่งด้วยนะ
น้ำมืดมากมาเยอะ ใช่ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น
ตอนนี้นะคะเราลงมาอยู่ที่ท้องเรือแล้วค่ะ ท้องเครื่องบิน
ในส่วนคาโก้นะ
อ่า สมมติว่าเราเป็น
พักเอต่อ
สิ่งของ <laughs> ใช่
จุดจุดพักแอร์
จุดพักมามามานี่มานี่ขอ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 กล้องนะคะ เป็นทางเดินที่สะดวกสบายสำหรับปลามาก
ก็จะแค่หาที่ยืนดีๆแค่นั้นเอง
พอดีเปี้ยเลยอ่ะ
พอดีเป๊ะเลย แล้วก็
เวลาเดินก็ต้องเดินท่าไหน
มันก้มตลอด
จะบอกว่าที่นี่นะข้างล่างเนี่ย ถ้าเข่าไม่ดีอย่าลงมา ไหนทำไหนทำท่าเดินเมื่อกี้นี้เดินอย่างเงี้ย ไหนเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ยืบ ยืบ
พูดไม่ติดคาน ต้องต้องเล็งให้ดีก่อนขึ้นด้วยนะ
ยืบ
มันหัวคุณอาจจะแตกได้
เป็นมาหนึ่งว่าต้องเดินดึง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  ก็มีโซนให้นั่งนะคะ เป็นประมาณนี้ น่ารักดีนะเฮ้ยคือแบบว่า น่ารักอ่ะไหนลองนั่งนี้พ่อลูก
อ่าสลังเฮโย
นั่ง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 ให้ดูหน่อย เฮ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักน่ารัก สั่งของกินเยอะไม่ได้นะมันล้นโต๊ะ เอาจริงมาก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ
มามาพ้นมาพ้นไม่ต้องห่วง
อ่ะไหนไหน
มาพ้น
แหมพูดอย่างนี้
มาพ้นไม่ต้องห่วงเห็นไหม พ้นเดินได้สบายเลยเนี่ย อย่าให้ยิงนี่ ให้ยิงทำไมล่ะ
ใส่โบไม่ได้นะ
หายห่วง
ทุกคนครับตอนนี้ผม วี ไอ พี มากเลยค่ะ
เบบีเบบีคือ
ไอเตี้ย
นิสัยไม่ดี เฮ้ย
ไม่ได้เตี้ยนะแค่กำลังโตใช่ไหมลูก
ถ้ากระโดดแล้วหัวมันปอกแกรู้สึก
ตอนนี้เราเรากำลังเป็นของที่โหลดโหลดอยู่นะเรากำลังจะไปต่างประเทศใช่ป่ะ ไม่ได้ออกนอกประเทศมานานมาก อย่าว่านอกประเทศเลยนอกบ้านยังไม่ให้ได้ไปเลย เดี๋ยวถ่ายรูปไปดีกว่า ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งเมนูแล้วนะคะ
เจอเลยลมพัดลมพัดลมพัด
ทำไมแอร์ที่นี่ใส่ชุดน่ารักจัง
ใส่ตามอายุ
ใส่ตาเดียวว้าว
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันเสียสมดุลลูก
ตันอย่าเพิ่ง
นั่นมันน้ำเชื่อมลูก
ตันครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นพีชี่ ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
พีชี่
ทุกคนครับน้ำตกเปิดแล้ว
อ้าน้ำตกเปิดแล้วค่ะเดี๋ยวก่อนกลับจะไปถ่ายให้ดูนะคะ อ่านี่ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ หัวเรือบิน
มีโครงเคงนิดๆนะ
อ่ะ ประหนึ่งว่าเราเป็นกัปตันขับเครื่องบินใช่ป่ะเอาถ้าขับถ้าขับถ้าขับน่าเกลียดมาก <laughs> เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ โอ้ยอย่างนี้มองเห็นจอเหรอท่าเมื่อกี้นะ อ่าเลี้ยวซ้ายกัปตัน เลี้ยวขวาค่ะอ้าว อันนี้อันนี้เรากำลังจะไปที่ที่ไหนกันคะ
กรุงเทพมหานคร
ไปกรุงเทพต้องขับเครื่องบินเลยเหรอคะโอ้โหสุดยอด ไปบ๊ายบาย
ผิดครับทุกคนไป ไปนอกโลก
ไปนอกโลกโอเคไปนอกโลก
ครับ
ไปแล้วไม่ต้องกลับมาเลยนะ <laughs> โอ้ไม่ใช่
ไปเราไม่ต้องกลับเลยครับอยู่บนนั้นตลอดกาล
เออเนาะเบื่อเนาะมีโลกเยอะ วิวดีนะคะ มันอาจจะขุ่นๆไปหน่อย นี่คือยาทดลองกลายเป็นฮัก
นี่ครับทุกคนกินเสร็จแล้วกลับมือ
เออเจ็บ <laughs> หัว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 
โหเดี๋ยวโห
สวยงาม
เดี๋ยวฮักจะหัวปูดเดี๋ยวให้ดูอ่าเดี๋ยวชิมกันดีกว่า ดมนี้ ดีดดีดแล้วดีดแล้วชอบ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ดมแล้วเป็นไร ดมแล้วเป็นไร
บ้าบ้าคลั่ง
ดมแล้ว ดมแล้วดีด
เราบ้าคลั่ง
เอาพอหมดแรงหมดแรงหมดแรง อ่ะมาดมใหม่
สั่งได้เลยเว้ย
นี่กาแฟเรามาครบแล้วสองอย่างนะคะ นี่ ปิง
หนึ่ง
หนึ่งอันนี้ dirty เป็นกาแฟนมเขาบอกว่าตัวเนี้ยฮอตฮิตที่สุดในร้านเป็นกาแฟนมเนาะ ส่วนตัวนี้ Peachy Dutch ก็จะเป็นกาแฟเย็นนะคะเน้นกลิ่นพีช เนาะแล้วก็มีตัวนี้
อบเชยปะ
อบเชย
เขาเขา burn มาด้วยนะ
อบเชยใช่ไหม
เออใช่แหละไม่ใช่ก็มาช่วยคอมเมนต์บอกแล้วกัน
<laughs> เมื่อกี้ติดไฟมาเลยปะ
ติดไฟมา
ติดไฟมาเลย
burn มาแบบเป็นเหมือนถ่านถ่านติดไฟอย่างนั้นน่ะ
อ๋อถ่านกำลังติดไฟอย่างนี้เราต้องคนเข้าไปไหมอะ
อ่าฮะ ไม่รู้คนได้ชอบก็คน
แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะ
หอมมากหอมมาก
หอมมากหอมมาก
คนเลย
คนเลยคนแล้วถ้าเกิดเศษมันหล่น
ไม่ทิ้งเข้าไปอย่างนั้นแหละ อาชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ได้เวลา ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของแม่มาก ทุกๆครั้ง แม่จะต้องเป็นคนชิม เฮ้ยเราต้องเริ่มจากร้อนก่อนไหมอ๋อนี่อันนี้ไม่นม อืม
feel อืม ขนาดนั้นขนาดนั้นมาชิมก่อน
มันสดชื่นอ่ะ คือร้อนๆมาแล้วกินหายเหนื่อยเลยนะ แต่กล้องเอาไปนานมาก
อืม feel feel เขาประมาณ อเมริกาโน่ใส่โซดา แล้วก็ไม่กลิ่นพีชหอมๆให้เข้าท่าเข้าท่า เพราะว่ากินกาแฟส้มเราเจอนี่เข้าท่านะ
กินแล้วสดชื่นสดชื่น
ดีดีเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเลยอ่ะ
อันต่อไปอันต่อไป
อันนี้ให้ห้าดาวเลย
ยืม ยืมอันนี้มาคนได้ปะ
ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพินเดี๋ยวเพี้ยนเดี๋ยวเพี้ยนเดี๋ยวพิษกิน
ไม่ได้เหรอเดี๋ยวผิดกลิ่นใช่ปะ อันนี้นะ dirty
รสชาติจะเป็นยังไง
อืม
อืม เป็นไงยังไม่รู้ยังไม่พูด
<laughs>
ครึ่งแก้วแล้วครับยังไม่พูดเลย
ก็นุ่ม
นุ่ม
นุ่มแบบว่า ถ้าคนกินถ้าคนที่เขาดื่มกาแฟสดเขาจะรู้ว่าคำว่านุ่มคืออะไร คือแบบว่าถ้าสมมุติว่ากาแฟที่ทำแล้วคั่วไหม้อ่ะ มันจะมี ความขมอยู่ แต่อันนี้กินแล้วมัน smooth
อืม
ไหม มัน smooth เขาบอกว่ามันเลียนแบบกาแฟเย็นปะ ใช่นี้ไหมอ่ะจำไม่จำไม่ได้
อืม ดีดี
คือที่บ้านเราอ่ะเวลากินกาแฟเนี่ยจะไม่ใส่น้ำตาล
นมไม่ใช่นมสดนะ ไม่ใช่นมสดเพราะน่าจะเป็นวิป
หรอ
นมเขาข้นเข้มข้นมากเลยอ่ะ
เราจะไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าเราจะต้องการ ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟจริงๆไม่ใช่เรากลัวอ้วน
นมเขาหวานมันมากๆนะครับไม่แน่ใจเป็นนมสดหรือนมอะไรแต่ไม่ใช่นมไม่ใช่นมจืด
อืม นี่แต่อร่อยนะ
ปกติ
กินแล้วมันลื่น
หวานมันแล้วก็นุ่มด้วยนุ่ม
อืม
สัมผัสได้ถึงความนุ่มอาจจะเป็นนมวิปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีตัวนี้
อร่อยอร่อย
สีม่วงๆเป็นน้ำเปล่าซาวอาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ลำโพง
เราอยู่ใกล้ลำโพงมากอันนี้อันนี้เมื่อกี้น้องซันเขาได้ทำการ ชิมเข้าไปแล้วเราก็แกะกลายร่างเป็นฮัก
จริงมันเป็นน้ำเปล่า
<laughs> กลายร่างเป็นฮักแต่ว่าดีนะคะทำมาแบบนี้ก็คือแบบเรารู้สึกถึง
<laughs> อืม
feel แบบว่า คือมันน่ารักนะทำแบบนี้เนาะเออ
อืม ใช่ใช่
ถ้าเด็กๆมาไม่ได้สั่งกาแฟอันนี้แม่ก็คงจะไม่ได้กินก็คงจะเป็นลูกเนาะโอเคเดี๋ยว
ใช่
ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปโซนร้านอาหารกันเนาะเริ่มหิวแล้ว จ้ะ
ลงอ่ะอาจจะไม่ลงอาจจะไปกินข้างนอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกที เอาใหม่ ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกัน
โอเคตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปเที่ยวกันข้างล่างเก็บบรรยากาศต่อแล้วก็เดี๋ยวถ่ายโซนน้ำตกให้ดูตอนนี้โซนน้ำตกเปิดแล้วจ้ะนะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันจ้ะ
จ้ะจ้ะ
กัปตันกำลังจะพาไปชมท้ายเครื่องบินนะครับ
อ่า
ปีกเครื่องบินตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการช่วงนี้ฝนตกบ่อยลื่นอันตรายครับเลยปิดชั่วคราวกัน
อ๋อมันลื่นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวหน้าหนาวมาใหม่
น้องบอกน้องบอก
<laughs> ไม่ไปชมท้ายเครื่องบินเหรอคะป๊า
ฮะ
ไม่ไปชมท้ายเครื่องบินก่อน
ไปดูอ่ะ ตามไปทางเครื่องบินไหมผมไม่เอาไม่
อ่า โอ้วันนี้ลมดีจังเลย
อารมณ์ดี
ตอนนี้เรามาถึงท้ายเครื่องบินแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างนอกกันครับ
อ่าบาย
นู่นครับทุกคนน้ำตก
อืม น้ำตกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเมนูกินเล่นพอนะ
อ่า
เอาเป็นขาหมูเยอรมันแล้วกัน
ขาหมูเยอรมันนี่กินเล่นเหรอคะ
กินเล่นกินเล่น
กินเล่นเนาะเยี่ยมไปเลยกินเล่นเดี๋ยวน้องเขาบอกว่าไปถามก่อนว่าอบหรือยังอาจจะอบช่วงบ่าย
แล้วก็เอาสปา ใช่ ใช่ฮะ
เมนูทานเล่นของป้าอาจจะตกตกไป
ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟเออเป็นไฟเป็นไฟนี่กินจริงจังใช่ไหมคะ
จริงจังไม่กินขาหมูเดี๋ยวไปหาข้าวขาหมูกินดีกว่า
จริงจังเนาะ <laughs> คืออยากกินอะไรที่เป็นขาหมูใช่ไหม
อยากกินจริงๆไม่เป็นไรอยู่ดีอยากกินขาหมู
ได้ได้ได้ อ่า นี่เมนูก็มีเยอะนะมีหลากหลาย เนาะถ่ายคร่าวๆแล้วกันนะคะ
อือหือ
โอเค เดี๋ยวสั่งเมนูก่อนนะ
จ้ะไม่ไม่ไม่ถ่ายตอนกินแล้วกัน
อายเขาเหรอ
อายเขา
<laughs>
ตอนนี้อาหารของตันมาแล้วครับ น่ากินมากเลยครับ
คืออะไรลูก อันนี้คือกองผักออกแล้วนะ ลืมถ่ายไม่ทันนี่ผักอยู่นี่
คาโบนาร่าไรผัก
ตันได้กล่าวไว้ร้อนนะลูก
อ่ะชิมเลยอ่ะชิมดูชิมแล้วบอกรสชาติหน่อยอ่ะชิมก่อนชิมก่อนชิมรสชาติแล้วบอกหน่อย
ชิมแล้วบอกรสชาติหน่อย
อืม รสชาติเป็นไงคะ
เค็มเค็มอร่อยอร่อย
เค็มๆอร่อยอร่อย
<laughs> โอเค กินเข้าไปลูกของกินเล่นมาแล้วครับ
ของกินของทานเล่นของป๊าป๊า
ของทานเล่นของฟ้า
แผ่นช้าๆจึ๊กเลย
ทาดา
ขนมปังหรือว่าอะไรอะครับ
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบ
ขาหมูลูก
จับแล้วก็แทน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 ร้อนใช่ไหม
ร้อน <laughs> เล่นเลย
แตงกวาน้อยใช่ไหมครับ
เอ้ยของทานเล่น
ว่านะ cucumber เครื่องดื่มที่นี่นะครับ กาแฟราคาประมาณ Starbucks นะครับ ว่าแพงไหม โดยส่วนตัวคิดว่าสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าเขาลงทุนเกี่ยวกับอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็สถานที่ด้วยเนาะ อย่าลืมครับเวลาซื้อกาแฟดื่มมันไม่ใช่ว่าแค่จบแค่กาแฟมันมีค่าแอร์ค่าไฟค่าสถานที่ค่าลูกค่าค่าพนักงานต่างๆด้วยแต่ว่าก็ก็โอเคเรื่องของเครื่องกาแฟเขาลงทุนน่าจะมี สามสี่ แสนนะไม่รู้ราคาแน่นอนนะแต่รู้ว่าราคามันประมาณนี้แน่ๆ แล้วก็ เขา create รสชาติกาแฟได้ แปลกดีแล้วก็รสชาติลงตัวด้วยที่สำคัญรสชาติลงตัวนะครับกินแปลกบางที่รสชาติมันไปคนละทิศละทางแต่ทีนี้มันละมุนมันเข้ากันมันไปด้วยกันได้เนาะ ก็ แนะนำครับแนะนำให้ลองแวะมาทานเล่นกันดู
ทานจริงก็ได้นี่ไงอ๋อนี่ทานเล่นนี่ทานเล่น
ทานเล่นนี่ทานเล่นเนี่ย
อ่า
วิธีเดินทางก็เส้น นครปฐมกำแพงแสนนะครับอยู่ซ้ายมือ เลยราชภัฏนครปฐมมา นิดเดียวเนาะ
นิดเดียว
แป๊บเดียวแหละ
ก็จะเห็นป้ายร้าน
อ่าให้สังเกตปั๊มบางจากแล้วกันถึงบางจากแสดงว่าถึงแหละก็อย่าเลยแล้วกันครับ
โอเค
อ่าเดี๋ยวพาไปเดินเล่นใต้น้ำตก
ข้างนอกต่อเนาะ
จะเพลงอาจจะดังนิดนึงนะอาจจะได้ยินเสียงเบานะครับ
โอเคค่ะ
ลุย
นี่นะคะจะพาทุกท่านเข้าสู่น้ำตกไนแองการาไปค่ะ ไม่เช้ามาน้ำตกยังไม่เปิดนะตอนนี้เปิดแล้ว สวยไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
เต็มตัวเปียกใช่ไหม
เตรียมตัวเปียกเลยนะ เปียกไม่เปียกเขาบอกเป็นละออง
ฮะ ร้อนตูดอะลูก ร้อนไหม ฮะ มองกล้องนะหนึ่ง สอง เฮ้
แค่มือ
โอ้โห ไหวอะลูก
อยากลองอยากลองให้เขาลอง
ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ระวังสำรวจ
เข้าข้างในคงไม่ได้แล้วมั้งนะ
มองซ้ายมองขวา จะหล่นก่อนแล้วจะเห็นก่อนแล้ววัดใจ
ไม่ขึ้น
ใจ
ตานตาน มันเปิดไม่ได้
ลงทางเดิมที่ขึ้นลูกเชื่อป๊า ลงทางเดิมที่ขึ้นเถอะ อ่า เชื่อมากนะครับ เด็กหรือลิงไม่รู้ หัวหัวหัว
หัวอย่างเดียวไม่พอ ต้องเลี้ยงเลยนะว่าอย่าให้ตกน้ำ
จะตกน้ำเลยจะตก <coughs> หัวจะโผล่หรือตกน้ำฮะ
มันเหมือนกระป๋องเลยอ่ะ
ทำจากอลูมิเนียมเหมือนกันลูก
จะเดินแบบซุมบ้าอยู่นะคะแปนแปนแปน
อย่าเลยแม่เดี๋ยวตกน้ำ
แปนแปน ไม่รอดไม่รอด ดาวอย่าง
อ้ายตกน้ำ ขึ้นเครื่องบินไหม พอนะป่ะ เขาเปิดไว้ให้ดู อันนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อยังไม่ปรับปรุงครับ เป็นลำเล็กนะ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลูก ไม่ต้องอุ้มดูหรอกเห็นอย่างนี้ก็เห็นแล้วลูก โอ้ มันโล่งๆไม่มีเลยเลย
เรากำลังจะเข้าสู่น้ำตกแล้วค่ะ
ฮะ
เห็นก็รู้
อะไรเหรอ
เห็นก็รู้ว่าไม่แห้งแน่นอน
<laughs>
อันนี้คือด้านหลังของน้ำตกนะคะ
ตาระวังเปียกนะ หลบฝนเร็ว โห ดูใกล้แล้วใหญ่มากเลยอ่ะ
ไหนนะ
ฮะ ดูใกล้ใหญ่มาก ระวังลื่นนะครับ
น้ำเข้ากันแม่แตน แตนบอกจักเปียก
จักเปียก บำน้ำตูมหาศาล ค่าไฟว่ามีชั่วโมงชั่วโมงหลายร้อยอะ ลมพัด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  นี่มุมกล้องถ่ายรูปผ่านน้ำตก อ้าย เป็นไงลูก
เช็ดกับ
เสร็จก่อน
ฉันแว่นฉันแว่น
เป็นแว่น โหปั๊มสี่ตัว ปายอมแล้วป่ะย้อนย้อนย้อน อันนู้นนะ
ไม้สุดไม้สุด
อ๋อเปียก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 
ตรงนี้เปียกมากเดี๋ยวเดินสโลว์มากอะเมื่อกี้ จะขึ้นเรือขึ้นไม่ได้ลูก
เอาไว้คงให้ขึ้นนะลูกเดี๋ยวต้องรอก่อน
ก็มีโดมมาให้ถ่ายภาพ
อือฮะ
วันนี้
อีกมุมหนึ่งเนาะ
อ่านี่ก็สุดแล้วนะนี่นี่ตรงนี้ที่เขากำลังสร้างอยู่
ใช่ครับ
ถ่ายรูปกันดีกว่า คลิปตรงไหนดีอะ
ตรงนี้แหละ
มาปิดคลิปกัน มาเที่ยวนี้สนุกไหมคะเพื่อนๆ
มาเที่ยวอันนี้สนุกไหมคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ
ดีทุกอย่างนะยกเว้นมองกล้อง <laughs> เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง
พูดแล้วไง
ถ่ายรูปกัน